Hi คุณพิจิก แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ในช่วง loop birthday ของคุณกันดีกว่าว่า ในคุณพิจิกที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว พลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ ในเดือนนี้นะคะ ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มตรงนะ จะมีการ Facebook Live ผ่านทางเพจแม่มดซาร่านะคะ เราจะได้เจอกันตัวเป็นๆเลยนะ แล้วก็มีกำลังใจดีๆส่งให้นะคะ ภายใต้ หัวข้อรักสามเศร้าเราสามคน ใครที่กำลังเจอปัญหาข้อนี้อยู่นะ ซึ่งแม่มดหยิบมาเป็น topic แรกนะคะในการไลฟ์ผ่านทางเพจ เนื่องจากว่าเป็น topic ที่มีคนเข้ามาปรึกษามากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมานะคะ เอาล่ะชาวพิจิก เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ ลัคนาราศีพิจิก ที่มีคนคุยดูอยู่ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณพิจิกนะคะ King of Pentacles ดูนิ่งๆนะ พลังงานตัวแทนของคุณเป็น King of Pentacles Knight of Swords เหมือนคุณกับเขาจะมีปากเสียงกันนะคะ หรือมีปัญหาใน relation Queen of Pentacles มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ เช่น คุณมี relation อยู่แล้วมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ มีมือที่สามเข้ามาแทรก แปด เหรียญ มีการถูกจับโป๊ได้นะคะ Temperance มีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของ relationship นะคะ อาจจะเข้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับพลังงานที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ชาวพิจิก นะคะ เปลี่ยนแปลงแบบไหนแม่มดขออีกใบหนึ่ง The Lovers เปลี่ยนไปเพราะว่าจับได้ว่า ไม่ได้มีแค่สองคน อีกต่อไปนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ที่มีคนคุยและมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน Strength จักรวาลบอกให้คุณ strong เข้าไว้นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ชาวพิจิก Four of Arrows คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะจ๊ะ มันเหมือนกับช็อกอยู่เหมือนกันแหละ คุณมีปัญหากับเขาเรื่องมีใครแอบไปบริหารเสน่ห์นะคะ Nine of Staff อาจจะมีการบล็อกเทหันหลังหักดิบ โป๊ะ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ นะคะ ขยายพลังงานให้ชาวพิจิกที่มีคนคุยต่อ Calling your soulmate จักรวาลน่าจะให้ชาวพิจิกไปต่อแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ใช่คนที่ทำให้เหนื่อย คนที่หมกเม็ดซ่อนเร้นนะคะ Make the effort คุณค่าที่คุณคู่ควร จักรวาลบอกว่าอย่าอยู่เลยกับพลังงานที่เป็นมากกว่าเราสามคนในความสัมพันธ์นะคะ Engagement ถึงแม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะคุยเคลียร์หรือมีการตกลงปรงใจที่จะแบบร่วมชีวิตกันแต่ถ้าสุดท้ายมีใครคนหนึ่งหักหลัง ก็ไม่ควรไปต่อเช่นกันนะคะ จักรวาลดูจะไม่ค่อยสนับสนุนพลังงานในลักษณะเชิงแบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะ ถ้าคุณพิจิกที่มี relation อยากรู้ด้านมืดว่าเขาจะตัดสินใจยังไง คนที่มาส่องแล้วดีลกับชาวพิจิกอยู่ อยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ส่งรูปชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจ แม่มดSARAHตรงนี้ หรือ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามจากครูบาอาจารย์ด้วยไพ่สำรับนี้ ที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้ม เป็นร้อยร้อยรีวิวในเพจแม่มดSARAHลองเข้าไปอ่านกันดูนะ แล้วก็ขอบคุณ แปดหมื่นสองพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ เจ็ดพัน กว่าคนที่ตามอยู่ในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงาน ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวพิจิกที่เจอสถานการณ์นี้อยู่มันเหมือนกับว่าคุณชอบในเรื่องของหัวโขนของเขา เช่น หน้าที่การงานเขาดี เอ่อ ฐานะเขาดี หรือเขาเป็นคนที่ take care ดี แต่ในทางกลับกัน เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับชาวพิจิกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มองข้ามรูปไป ให้มองข้ามพลังงานแบบนี้ แล้วไปมองว่าจริงๆแล้วเขาจริงใจกับคุณพิจิกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาคงบริหารเสน่ห์กับคนหลายคน แล้วคุณพิจิกน่าจะรู้นะคะ ในเรื่องนี้ น่าจะได้รู้แล้ว เพราะพลังงานออกมาแล้วนะคะโป๊ะไปแล้ว จับได้ไปแล้ว อืม เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวพิจิกที่มีคนคุยแล้วดูทรงว่าจะเหนื่อยพอสมควรทีเดียวเชียว ยังไงเจอกัน ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มแล้วกันนะ ทีนี้แม่ว่าจะเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ ของชาวพิจิกที่โสด ยังไงคุณพิจิกที่โสดเราเจอกัน ทาง Facebook Live นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มนะ ผ่านทางเพจแม่มดสราในหัวข้อรักสามเศร้าเราสามคน หรือต้องการพลังงานดีๆก็มาเจอกันได้นะคะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงานของคุณพิจิกที่โสดนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณนะ เจ็ดถ้วย มี option ใหม่ๆให้เลือก เช็คต่อ option อะไรเอ่ย เก้าดาบ คุณพิจิกที่โสดดูค่อนข้างเครียดเหมือนกันนะ เก้าดาบ มี option ใหม่ๆให้เลือก คิดเยอะนะ The Star นะคะ หรือว่าจะคิดออกแล้ว แปดดาบ มีเก้าดาบ มีแปดดาบ มี The Star โอ้ยใครดีหรือยังไง หรือจะไปต่อหรือเอ่อจะเปิดใจดีไหม Emperor ในชาวพิจิกที่โสดอาจจะมีคนที่มีอายุ มากกว่าเข้ามานะคะ ลองเช็คพลังงานดูก็แล้วกันนะคะว่าอะไรยังไงแต่ว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนใหม่ๆนะคะ หนึ่ง นะคะหนึ่ง มีความเป็นไปได้ นะคะ หรือเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่กลับมาขอโอกาสก็มีความเป็นไปได้ Judgment หรือเป็นพลังงานของเขาเรียกว่าคนที่ต้องเจอนะคะ คู่ในอดีตชาติก็มีความเป็นไปได้ แต่ดูเหมือนกับว่าพลังงานเขาน่าจะเป็นลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าเรา มากกว่าชาวพิจิกนะคะ แล้วก็อาจจะผ่านกระบวนการแต่งงานมาแล้ว มีครอบครัวมาแล้ว หรือเป็นคนที่คุณพิจิกเคยหันหลังให้เขามาแล้วนะคะ โอเค พลังงานประมาณนี้ แต่โดยทรงแล้วคุณพิจิกที่โสดก็พลังงานยังคงดีอยู่เพราะมี The Star นะคะ มีเจ็ดถ้วย แล้วก็มี Judgment ซึ่ง พลังงานไม่แย่แต่แค่ระวังตัวระวังใจเท่านั้นเองนะคะ ขยายพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ชาวพิจิกที่โสด Six of Cups น่าจะมีการกลับมาของใครบางคนจริงๆแหละ เป็นพลังงานที่ ย้ำกับคำกับ by judgment Three of Coins เป็นพลังงานของรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามนะ ถ้าพลังงานแบบนี้เราเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มได้เลยนะจ๊ะ Princess of Coins คุณพิจิกยังเจ็บยัง ไม่แห้งไม่ขาดยัง โสดกระปิดกระปอยอยู่นะ ยังมีพลังงานของใครบางคนที่มีทรงแบบนี้เข้ามาอยู่นะคะ ก็ให้ระวังไว้ก็แล้วกัน ขยายพลังงานต่อ จักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวพิจิกที่โสด จะคอยบอกให้คุณ release your ex ให้ชักโครกคนเก่าคนนี้ทิ้งไปเลย เขาไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ไง past life relationship เขาเป็นคู่กรรมคู่อดีตชาติของคุณนะนะ ไม่มีเหตุบังเอิญในโลกธาตุแต่ว่าถ้าว่าไม่ชัดเจนก็ move เถอะนะคะ จะคนบอกว่าคุณ deserve love คุณเหมาะที่จะได้รักที่เป็นความรักที่พอดีและดีพอนะคะ ชาวพิจิกที่โสด move on เถอะนะสำหรับชาวพิจิกที่โสดและอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับคุณ หรือชาวสองที่อยากรู้ว่าชาวพิจิกที่คุณดีอยู่ด้วยคิดยังไงกับคุณในด้านมืด ส่งรูปชื่อเล่น ติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ ไลน์ ไอ ดี ไม่ต้องใส่แอดด้านหน้านะคะ เอาล่ะ เช็ค จากครูบาอาจารย์ให้ดีกว่า ขอบคุณ แปดหมื่นสองพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณรีวิวแม่นบัวใจควายล้มในเพจ ซึ่งซึ่งได้มาจากสำรับนี้แหละนะไพ่ของแม่มดซาร่าเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากเตือนชาวพิจิกที่โสด โอเค มีการกลับมาของใครบางคนที่ไม่ชัดเจน มีการกลับมาของใครบางคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว มีการกลับมาของใครบางคนที่เคยทำให้คุณพิจิกช้ำใจนะคะ และให้ระวังไว้ว่าคุณจะแพ้ทางเขา เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดจุดประสงค์วัตถุประสงค์การกลับมาของเขาว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับคุณนะ ก็ติดต่อมาแล้วกันนะคะ ยังไงนะชาวพิจิกก็ ยังคงอยู่ในพลังงานที่ ลุ่มลุ่มดอนดอนคาบลูกคาบดอกนะคะ เราเจอกันนะ ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มตรงนะคะ ทางเพจ แม่มดซาร่า ใน Facebook Live กันแล้วกันนะ มารับกำลังใจส่งพลังงานดีๆ ให้กันแล้วกันนะคะ See you ชาวพิจิก บ๊ายบาย เจอกัน ยี่สิบสาม ตุลาสี่ทุ่มจ้า